เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมแน่นอนนะว่าข่าวนะครับที่เกิดขึ้นมาของห้องข่าว BNN นะได้กล่าวไว้ว่า อีลอน มัสก์นะครับผมถูกฟ้องนะเป็นจำนวนเงิน 258 พันล้านดอลลาร์ เขาราวๆอยู่ 90,000 ล้านมั้งสึกถ้าคำนวณไม่ผิดนะครับผม ในข้อหา Pyramid Scam นะครับผม ของ Doge นะฮะ แน่นอนคนที่ฟ้องนะครับผมก็คือจอห์นสันนะฮะวีมัสคดีหมายเลข 22CV05037 นะครับในแมนฮัตตันนะครับ เคิร์ตจอห์นสันนะครับฟ้องมัสและบริษัทของเขาโดยอ้างว่าพวกเขามีส่วนร่วมในการฉ้อโกงอย่างผิดกฎหมายเพื่อขึ้นราคาดอช จำเลยอ้างว่าดอชอย่างไม่ถูกต้องและหลอกลวงเป็นการลงทุนทางกฎหมายเพื่อ มันไม่มีค่าตามคำร้องเรียนของจอห์นสันจอห์นสันมีความประสงค์ที่เป็นตัวแทนของดอชที่ประสบความสูญเสียตั้งแต่เดือนเมษายนของปีนี้เขาเรียกค่าเสียหาย 86 พันล้านดอลลาร์บวกกับ 172 พันล้านดอลลาร์ในค่าเสียหาย 3 เท่า รวมถึงคำสั่งห้ามที่ห้ามมัสและบริษัทต่างๆไม่ให้ทำการตลาดด้วยเงินของดอชที่มีมูลค่าดอชและประกาศว่าการค้าดอชมูลค่าดอชนั้นผิดกฎหมายภายใต้กฎหมายของสหรัฐอเมริกานิวยอร์ก มาร์คหรือสเปเดเทสลาและทนายความของเทสลาไม่ตอบสนองต่อข้อซักถามเกี่ยวกับคดีความในทันทีดอชลดลง 70% ในปีและปัจจุบันซื้อขายอยู่ที่ 0.05818 โดยแตะระดับสูงสุดที่ 74 เซนต์ในปีที่แล้วก่อนจะร่วงลงมา แน่นอนที่สุดนะครับผมในข่าวที่เกิดขึ้นนั้นต้องบอกในคำเดียวนะครับว่า ไม่มีใครที่ สนใจนะครับผมชายคนนี้ที่ฟ้องร้องอยู่แล้วนะครับเพราะกฎหมายของสหรัฐยังไม่ได้มีออกมาอย่างชัดเจนนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งอีลอน มัสก์แม่งปั่นจริงๆนะฮะแต่ประเด็นก็คือ มันไม่มีส่วนไหนที่ดูเป็นการหลอกลวงเป็นพิเศษนะครับ ถ้าเราติดตามอีลอน มัสก์พูดนะครับผมเราก็ไม่เคยเห็นเขาพูดในลักษณะที่ว่าเฮ้ย ดอช จะ เป็น1 ดอลลาร์ดอชจะมหาศาลดอชจะนู่นนี่นั่นเขาไม่เคยพูดนะครับผมถ้าเราไปฟังเขาดีๆนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเหตุการณ์ที่เขาฟ้องร้องนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องที่ขบขันนะครับผมอีกนานนะครับแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ในอเมริกานะเพราะว่าผมมองว่าอยู่ที่ศาลนะครับผมที่จะมองเป็นลักษณะไหนนะครับผมแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับผมระดับ มหาเศรษฐีระดับโลกขนาดนี้นะครับผมแต่ถ้ามันฟ้องชนะเนี่ยก็คงเป็นอะไรที่แปลกประหลาดแล้วก็เป็น นิมิตหมายอันหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องเปลี่ยนระบบความคิดใหม่ทั้งหมดนะครับผมว่าคำพูดของอีลอน มัสก์เนี่ยทำให้คน มี การเข้าไปซื้อเพราะตามคำพูดของเขานะครับผมแล้วก็คำพูดของเขาคงจะเป็นแบบ ระดับแบบ legendary นะครับตำนานที่แบบว่าจะถูกทุกคนฟ้องร้องกันได้นะครับผมมันคงเป็นอะไรที่แปลกอ่ะคนคนหนึ่งนะครับผมที่ โพสต์ในพื้นที่ของตัวเขาเองนะครับผมแต่แน่นอนว่าบางครั้งก็อาจจะดูเกินจริงไปบ้างนะครับแต่ก็ สิ่งที่เขาโพสต์ออกมาส่วนใหญ่ก็โดนทำในส่วนของ Tesla นะครับผมและ SpaceX ก็ทำอยู่นะก็ไม่เห็นว่ามีปัญหาอะไรแปลกๆนะ สำหรับใครที่ซื้อ Doge นะครับผมณเวลานี้นะครับคงจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นอยู่ในขุมนรกนะครับผมซึ่งผมก็มองว่า Dogecoin อยู่ในราคา2บาทนะตอนนี้ ถามว่าราคา Dogecoin จะลงไปอีกไหมผมมองว่า Dogecoin ณเวลานี้เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะ เกือบกลับไปถึงจุด 02 ตัวอยู่พอสมควรนะ อาจจะได้เห็นเราอาจจะได้เห็น02ตัวของมันนะครับผมหลังจากคดีนี้จบนะครับผมหรืออยู่ในระหว่างคดีนี้อาจจะร่วงราคาร่วงนะแต่ถ้าเรามองถึง ราคาที่มันดีดขึ้นมานะครับผมของเหรียญเล็กๆนะพอมาไปอ้างอิงกับ Bitcoin นะครับผมที่ขึ้นมานิดเดียวนะครับผมก็มองว่า Doge จะมีเวลาขึ้นมาช่วงเวลาหนึ่งนะครับผมจนถึงสิ้นเดือนนี้จนกว่า คดีความจะขึ้นศาลนะครับผมและอาจจะทำให้ราคาเหรียญแกว่งลงเล็กๆน้อยนะครับผมอันนี้ก็มาพูดให้ฟังเฉยๆครับในส่วนของ Dogecoin กับคดีฟ้องร้องนะครับผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมในส่วนของ NFT CDN ของ Cardano นะครับผมซึ่ง ผมกำลังคิดอยู่ว่า อาจจะเป็นอะไรที่ แปลกก็ได้เนาะ ผู้ติดตามอยู่ที่245คนนะครับผมแล้วก็ผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูกระฉับกระเฉงขนาดนั้นนะคือถ้าจะโอน กระเป๋า NFT คลิปหรือวิดีโอ ทำไมกูต้องมีตัวกลางด้วยวะ คือเข้าใจว่าน่าจะทำเป็นโปรเจกต์ที่เป็นเหมือนกับตัวกลางหนึ่งนะครับผมกับเป็น Content Delivery Service นะครับผมนะ แล้วยังไงอ่ะ อันนี้ผมอยากรู้ สำหรับใครที่แบบ อยากรู้หรือสนใจเป็นพิเศษก็ลองมาดูได้นะฮะสำหรับผม มองว่ามัน ก็ต้องช้าขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ว่ากันไปอันนี้แซวกันเล่นๆนะครับผมแต่เดี๋ยวใครใช้งานแล้วมาบอกกันด้วยนะครับประมาณนี้คร่าวๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ